สวัสดีครับพบกับ เจ พี อีกแล้ว โอเค ไม่ใช่ เจ บี นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy ทู ครับ ก็มาต่อภาคจากคลิปที่แล้วครับของ เจ บี เมื่อปีที่แล้วครับ น่าจะปีก่อนๆครับ เลยมาสานต่อ สานต่อ เอ้ย สานต่อ อะไรก็สั่งแม่งเถอะ โอเค ผมก็มารับงานแทนครับ โดยการมาแคสเกม Five Nights at Freddy ครับ เออ พูดแล้วเหนื่อย โอเค เริ่มเลย ก็คดีนี้ก็น่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับเฟรดดี้พวกนี้ครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย เออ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 โอเค โอเค อุ่นเครื่องครับ ก็น่าจะไม่ได้มาแคสมานานครับ โอเค ลื่นมาก บอกได้เลยว่ามือถืออันนี้มันน่าจะลื่นมากๆครับ โอเค ที่จริงผมก็มาแคสเกมแทน เจ บี ครับ เพราะว่า เจ บี มันก็บอกว่าไปที่ลอนดอนครับ ไปแบบไม่ชวนผมเลยครับ โอเค ก็ท่านผู้ชมคงจะไม่เคยเห็นคลิปไอ้พวกนี้ครับ มาเป็นเวลาสักอาทิตย์แล้วครับ โอเค ก็เลยมาทำเกมนี้อุ่นเครื่องครับ เพราะว่า เจ บี มันเป็นคนสั่ง สั่งให้ผมแคสเกม เพราะผมเป็นลูกน้องของมัน โอเค แล้วก็ไม่ได้มา ไม่ได้ไปเที่ยวกับมันด้วย ลอนดอน มันก็เลยไม่อยากจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูครับ ก็คลิปนี้ก็จะเอามาเป็นช่องของ My One ครับ หรือว่าช่องของทุกๆคนครับ ที่แบบเป็นทีมของ My One เอ็กซ์ โอ วี หนึ่ง My เอ็กซ์ โอ วี หนึ่ง อะไรพวกนี้ครับ โอเค ก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นคลิปล่าสุดครับ เพราะว่ามันเป็นคำชี้แจงที่แบบจะมาทำแต่คลิปไอ้นั่นอย่างเดียว เออ อย่างดีที่มันไม่นี่นะ โอเค ตีหนึ่งก็ยังไม่มา เดี๋ยวเราก็น่าจะมาทำไอ้นั่นก่อนครับ โอเคเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่น ก็ขอมาใส่แว่นครับ โอเค มันคงจะมีเรื่องเล็กน้อยครับ เพราะว่ามันมาแบบไม่สวนกันเลย เจ บี มันไปที่ลอนดอนจริงๆครับ ไม่ได้โม้ครับ ที่จริงอยากเห็นรูปมันไหม แม่งไม่สวนกูไปเลย มาทำคลิปอย่างนี้ครับ เดี๋ยวประมาณสัก ห้าหกวันนี้ก็น่าจะกลับมาครับ ประมาณวันที่สามนี่ก็จะกลับมาครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอเค พี่ใส่แว่นเล่นครับ แว่นที่แบบ มันจะไอ้นั่นครับ เป็นแว่นกันแดดครับ โอเค โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง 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 ตายแล้ว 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 ตายเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเป็นอีหยังนะ โอเค บอนนี่ แกอยู่ไหน โอเค นี่อ้างอิงถึงเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ต้องมาแคสอย่างนี้ โอเค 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 โว้ย เดี๋ยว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 อะไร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  อึบเจอฮึบโอเค อ้างอิงถึงเกี่ยวกับว่ามันจะมาครับ บอนนี่แกอยู่ไหน บอนนี่ อึบจือฮึบอืมอืม โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็จะมา แบบ เล่นแท็กทีมกันครับ โอ้โห ไปก็ไม่ไปอีบ้าเอ้ย เจ บี มันก็สั่งงานให้แบบนี้ครับ มาเล่นเกมผี บ้าเปล่าเนี่ย อะไร ไม่ใช่ยาม อย่าได้ไหมขอร้องขอร้อง โอ้ย อะไรครับ อะไรครับ โอเค ตอนนี้ตีเท่าไหร่แล้ว อึบจือฮึบอืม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  โอเค อุ้ย มาแล้ว เดี๋ยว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 ไอ้บ้า อย่ามานะเว้ย อย่ามา อย่ามา ที่จริงภาคนี้น่าจะให้ เจ บี มาแคสมากกว่าครับท่านผู้ชม ดูยังไงก็ไม่รู้ไอ้กูมาเล่นเกม hardcore เงี้ย hardcore นี่ก็เล่นได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นเกมผีครับ ก็น่าจะมาพูดเกี่ยวกับคำชี้แจงที่แบบเออการทำคลิปแบบจะมาเร็วนี้ครับ ก็คือ ไม่วันนี้ก็จะอัปโหลดแต่คลิปที่แบบโผล่หน้า เจ บี เค นี่ครับปรมาจารย์ปรมาจารย์ไม่กลัว ขนาดผีอะไรพวกนี้ก็เคยเจอมาแล้ว อีแบบนี้จะเจอได้ไง โอเค ไอ้บ้าเอ้ยสองแม่งเลยโอเค นี่ครับเล่นแบบกวนๆ ไม่มีทางเอาที่คนจะตกตกใจ เออ <laughs> เป็นยังไง โว้ย เฟรดดี้แกอย่ามาทำอย่างนี้ได้ไหม โอเค อึ๊บจึกอึ๊บโอ้โหยโอเคขอแค่วันเดียวก็ได้วันข่าวโอเค แน่ โอเคก็ต้องขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่า